สวัสดีค่ะกลับมาจากภูมิยาแล้วค่ะกลับมาทำอะไรกลับมาทำหน้าที่ต่อค่ะหน้าที่ทางพระนครยังมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ต้องปั๊มซับนะคะต้องผลิตผลงานออกไปให้ลูกค้าเพื่อเก็บเงินเก็บหอมรอมริบนำกำไรไปรังสรรค์สร้างสถานแห่งมายานะมิฉะนั้นวันนี้วันโชคดีอีกแล้วคนเกลียดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยอะมีแต่คนอิจฉาริษยาคนอ้อยติฉินนินทาว่าร้ายชีวิตนี้น่าสงสารจริงๆนะเนี่ยดูสิมีแต่คนกล่าวว่ากล่าวหาต่างๆนานาสวรรค์กับ เบื้องบนน่ะรับรู้เห็นปะให้กำลังใจอีกแล้ว ให้กำลังใจ ให้กำลังใจยังไม่พอนะเทซับให้แน่นๆจ้ะนี่ไม่ได้สร้างภาพนะแต่บันทึกภาพมาให้ดูว่าถูกจริงๆจ้ะมิฉะนั้นอะไรก็ตาม ศรัทธาต้องทำกระทำแล้วก็ตั้งใจทำจริงๆเราไม่มีจุดประสงค์แอบแฝงเราไม่ได้เคลือบแฝงในศรัทธานะคะว่าจะต้องขูดรีดต้องให้เขากู้หนี้ยืมสินมาช่วยกันรังสรรค์สร้างไม่ใช่แนวทางของแม่พระเพิงค่ะบ้านนี้ตั้งใจทำถวายพระมารดาหนึ่งเดียวในดวงใจค่ะสวรรค์รู้ว่าคนเกลียดสวรรค์รู้ว่าคนจ้องจะประณามสวรรค์รู้ว่าวันใดที่ศรัทธาดวงนี้ล้มเมื่อไหร่เนี่ยคนไม่ได้ข้ามนะกระทืบหน้าเลยจ้ะมิฉะนั้นก็เลยเป็นที่โปรดปรานแห่งสวรรค์เบื้องบนเนี่ยประทานมาให้แบบว่ายังไงไม่ขาดสายเลยเห็นหรือเปล่าทำดีเอาไว้นะ ความดีเนี่ยไม่สามารถซื้อได้นะจ๊ะแต่สามารถทำได้ทำได้ไม่ยากด้วยตั้งใจทำดีๆปราศจากการรีดไถปราศจากการหลอกลวงการปล้นในยา และทุกสิ่งอย่างนั่นแหละค่ะที่ถึงรวมกันแล้วก็เรียกว่าความดีทำไว้วันละนิดจิตเราก็จะแจ่มใสนะคะเราเป็นหนึ่งในสายศรัทธาที่เดินเคียงข้างกับพระนามแห่งพระองค์เนี่ยทุกสิ่งอย่างเลยคือใจต้องเป็นมาตรฐานค่ะแล้วก็คิดดีทำดีก้าวไปในสถานที่ดีๆกับเข็มทิศเล่มนี้ไม่เคยชี้ทางเดินให้ใครผิดเห็นปะ สวยๆ